ผู้ว่าลพบุรีประกาศจัดตั้งศูนย์สนับสนุนการบริหารจัดการเคลื่อนย้ายลิงลพบุรีอย่างเป็นระบบพร้อมบูรณาการความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะ นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงนามในคำสั่งประกาศจัดตั้งศูนย์สนับสนุนการบริหารจัดการและเคลื่อนย้ายลิงจังหวัดลพบุรีเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและเคลื่อนย้ายลิงไปยังสถานอนุบาลลิงตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีตามที่ได้รับการร้องขอหรือประสานงานจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าโดยอำนวยการการบริหารจัดการลิงและการเคลื่อนย้ายลิงตลอดจนดำเนินการอื่นของศูนย์สนับสนุนการบริหารจัดการและเคลื่อนย้ายลิงจังหวัดลพบุรีเพื่อนำลิงไปดูแลณสถานอนุบาลลิงอย่างปลอดภัยตามระเบียบกฎหมายและการปฏิบัติของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะอีกทั้งเพื่อเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและประชาสัมพันธ์การดำเนินงานต่อสาธารณะประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้สนับสนุนบุคลากรเจ้าหน้าที่วัสดุอุปกรณ์สถานที่และอื่นๆตามความจำเป็นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อกำหนดและดำเนินการตามแผนปฏิบัติในระดับพื้นที่มีการดักจับและเคลื่อนย้ายลิงในเขตเทศบาลเมืองและนำลิงที่ทำหมันแล้วเข้าสู่สถานอนุบาลลิงเพื่อประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาให้เมืองลพบุรีมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนเมืองและลิงภายใต้วิสัยทัศน์ประชาชนสุขใจลิงปลอดภัยอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนค่ะ